ค่ะเป็นคนที่เขาเรียกเขาดูออกหมด แล้วตัวเองถามเบียร์ว่าเบียร์ซีเรียสไหมอ่ะตัวเองลองตัวเองลองตัวเองลองทายมาหน่อยสิว่าตัวเบียร์ซีเรียสไหม เบียร์ไม่ซีเรียส เบียร์ไม่ซีเรียส ไม่ได้สนใจนี่ว่าใครจะมาอะไรยังไงไม่ได้สนใจ ไม่ได้สนใจเลยจริงๆไม่ได้สนใจเลย ใครจะเอาไปพูดยังไงกับเรื่องของเขา เจเฟสเก่าไม่ได้ต่อไม่ได้ใช้แล้วค่ะ เนินดินแดงอีดอกยิ่งเนินดินแดงกูยิ่งไม่รู้เลยทีนี้เนินดินแดงไหนวะ ไม่น่าสนนะ คนที่เขาอยู่กับเบียร์เขารู้ว่าเบียร์นิสัยแบบไหนคือเบียร์ก็ยังปกติเหมือนเดิม ไม่ได้ไปบ้าไปบอไม่ได้ไปเอ่อหลอกหลอนไม่ได้ไป ทำร้ายใครเบียร์ก็อยู่เบียร์ส่วนมากคนอื่นจะทำร้ายเบียร์นั่นแหละ อุ้ยพัดลมนี่ก็ อุ้ยไปทางอื่นก่อนพักเบียร์ไม่ได้ อุ้ย สองแกลลอนอ๋ออยู่สองแกลลอนนู่นนะโอ้โห ดอกมานะมากไปมีผัวไกลมากนะออน มีผัวใกล้ๆไม่ได้เหรอลูก แต่แม่ไปได้นะ นางเอกแก้วน้ำมัน ที่บอกเลยว่าใครจะเข้ามาดราม่าหรือจะเข้ามาหาคอนเทนต์มาแคปคำพูดอะไรเงี้ย สิ่งที่เบียร์พูดไปเนี่ยเบียร์ไม่สนใจ เบียร์ไม่สนใจก็คือไม่สนใจจริงๆค่ะ เนี่ยเดี๋ยวพอเบียร์ไลฟ์สดเสร็จปุ๊บเบียร์แต่งตัวเสร็จเบียร์ออกไปเบียร์ก็ไม่ได้สนใจอะไรในไลฟ์สดละเบียร์ก็ปล่อยทิ้งไว้ข้างหลังเบียร์ถือว่าเบียร์คุยตรงนี้คือปัจจุบันแต่พอหันหลังปุ๊บไลฟ์สดคืออดีตไปแล้วค่ะไม่ได้สนใจ แล้วไม่ได้มานั่งคิดเลยว่าใครจะเอาคำพูดกูไปแค่ไปด่าอะไรป่ะเฮ้ยเปล่านั่นคือธุระของเขาไม่ใช่ธุระของเบียร์ ไม่ใช่ธุระขององค์การอะไรของเบียร์ที่เบียร์จะต้องมานั่งใส่ใจหรือตามข้อมูลว่ามึงเอาเอากูไปด่าไหมอะไรไปด่าไหมเฮ้ยเรื่องของเธอไม่เกี่ยวกับฉัน เรื่องของเธอเลยเต็มที่เธอทำอะไรแล้วเธอรู้สึกรู้สึกโอเคเธอทำไปเลย ใครไม่ชอบ feel นี้ออกไปอย่าดูเลยเพราะเบียร์ไม่ได้ทำร้ายใครนะ เบียร์เข้ามาปุ๊บเบียร์อารมณ์ดีอย่างเดียวอารมณ์ดี friendly ตลกโปกฮาไม่ได้มานั่งดราม่า ส่วนคนที่เข้ามาปั่นประสาทมาโน่นมานั่นมานี่ ไม่ได้อยู่ในสมองเลยสักนิดเดียว สติเบียร์ยังครบไหม ตอนนี้เลิกเสพไหมคะยังค่ะทำไมเหรอคะ จะซื้อให้เหรอ เมื่อไหร่เบียร์พอเบียร์พอเองค่ะเมื่อไหร่เบียร์หยุดเบียร์หยุดเอง นางเป็นคนพูดถูกนะนางไม่เคยด่าใครก่อน หนึ่งนางจะโกงคนบ้าง <laughs> มาแบบดีๆนะแบบสุดท้ายนะแอบด่ากูเนี่ย เออถักก้างปลาให้กับตัวเองก็ได้อ่ะเลิศเลิศไปละ นอนบ้างนะสุขภาพจิตจะแย่ไม่เลยนะปกติเลยค่ะ เจ๊ผมสวยอย่าตัดผมนะว่ายาปัง ดันไปตัดหน้ามานั่นแหละตัวเองพอตัดหน้ามาปุ๊บมันเลย ใครไม่ชอบก็ช่างไม่ใช่ธุระอะไรของเราใช่ไม่ใช่ธุระคนที่ไม่ชอบเรานั่นคือธุระของเขาไม่ใช่ธุระของเราเพราะฉะนั้น don't care ค่ะ ไม่จำเป็นต้องมาจำแลงแปลงกายแปลงร่างให้เป็นคนดีเปล่าค่ะเพราะฉันคือ Disney World วันสองวันแรกก็แบบนี้แหละค่ะ คุณเพิ่งเข้ามาละคะดิฉันเป็นเดือนเป็นปีแล้วค่ะ รู้หนึ่งอย่าทำเป็นรู้สิบ ก็ดูอันนี้คือ อุปกรณ์หมอนะคะเราเป็นหมอกระเป๋านะครับห้องฉีดหน้า เขาลื้ออะไรของเขานักหนาปปสมาจริงทำไงคะ กรี๊ดมั้งคะ ธุระของเราคือเป็นตัวของเราจ้ะไม่สนโลกโนโลกโดโลกสวยใช่ค่ะลูก ออนทักหาแม่ด้วยเดี๋ยวแม่ไปหา ออน inbox หาแม่ด้วยลูก ออนลูกสาวแม่อีดอก เริ่มละ ไม่ใช่ธุระ ชอบดีสิ คุณรู้ไหม เห็นเบียร์แบบเนี้ยเบียร์ออกไปข้างนอกนะ เบียร์ keep look มากเลยนะ เบียร์ออกไปข้างนอกคือเบียร์แบบ <laughs> keep look นี่อีดอกอ้ำพัชราภาอีก แต่พออยู่ในบ้านคือแบบว่า พออยู่ในบ้านเหมือน มันเป็น feel แบบ อะไรยังไงอะเหมือนเหมือนประดิษฐ์ขึ้นมาอย่างเงี้ย เหมือนประดิษฐ์ ประดิษฐ์ feel ขึ้นมาอย่างงี้มากกว่า กองปราบปรามยาเสพติดนี่ขออนุญาตค่ะขออนุญาตขออนุญาตค่ะ คุณพัชระคุณพัชคุณพัชระทันอะไรเนี่ย นะคะไปดราม่าที่อื่นนะคะ ที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของคุณนะคะแล้วก็จะบอกว่าต่อให้คุณดราม่าสักร้อยหนไม่ได้ผลสักร้อยหนเลยค่ะนะคะเพราะเบียร์ไม่ได้บ้าตามนะคะ ไม่คลิปลูกก็โดนตำรวจสอยเบียร์เฉยๆเบียร์ออกไปเบียร์คำเบียร์ปกติเบียร์ปกติเลยปกติ <laughs> ไม่ชอบไม่ต้องเข้ามาดูค่ะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้สั่งไม่ได้สั่งเรียกให้เข้ามาดูด้วย บล็อกไปนะเริ่มนะบล็อกเลยดีกว่า เบียร์ว่าเบียร์จะไม่แล้วนะ อ่ะไปหนึ่งคนนะ เฟซนี้เบียร์ไม่ค่อยบล็อกใครนะ อ่ะเฟซนี้เบียร์ค่อยไม่ค่อยบล็อกใครนะ ขอนิดนึง <coughs> เดี๋ยวออกไปซื้อนี่ที่โต้รุ่ง อะไรวะตัวดูดรสโอเลี้ยงมาแช่เย็นให้แม่กิน แม่แล้วก็ฉันกิน อย่าบล็อกกูนะ <laughs> ชีวิตที่พอกร่อนอีดอก เฮ้ยฉันว่าฉันถักถักตรงนี้แล้วก็ถักแค่ถึงตรงนี้แล้วก็ปล่อยตรงนี้ดีกว่าไหม มันมันมันทำให้ดูผมน้อยจังเลยอ่ะ มันมันทำให้ผมดูน้อยจังเลยอ่ะ ยังไงวะ กูกัดเล่นชอบดูเออเบียร์ก็ไม่ได้อะไรไปดูออกไปดูออกเวลา เชี่ย ไม่ชอบสะโพกตัวเองนะ โลกสวยมากไปอยู่ดาวอังคารเออมันมีแต่เอาจริงนะพอฉันเข้าไปพอฉันเข้าไปอยู่ดูในโลกทวิตเตอร์พอเข้าไปดูในอ่า TikTok ฉันรู้สึกว่าอีดอก โลกมันเปิดเผยกันถึงขนาดนี้แล้วเหรอวะโลกมันไปถึงขนาดนี้แล้วเหรอวะเออ เปิดเพลงกันเต้น คนเดา ไหนว่าจะรับ add โอ้ลืมขอโทษทีที่รักขาที่รัก inbox มาหาพี่เบียร์หน่อยนะคะ inbox มาหาพี่เบียร์พี่เบียร์ลืมลูกพี่เบียร์ลืมค่ะ คนคุยดีกับเบียร์เบียร์คุยดีกับเขาปกติค่ะ เบียร์ไม่เคยดราม่าเลยใส่เบียร์ไม่เคยดราม่าใส่ใครก่อนเลยสาบานจากใจเลยมีแต่คนอื่นเข้ามา จ้องที่จะดราม่ากับเบียร์เองอันนี้ช่วยไม่ได้ค่ะคือเขาเข้ามาแบบโง่ๆอะค่ะเข้ามาแบบเพื่อให้เบียร์บล็อกทิ้งอะเบียร์ก็ไม่รู้อะ เออเริ่มเอาอีกแล้ว <laughs> เริ่ม ฉันแต่งตัวไปเรียนพิเศษปะ ลูกตกเป โกรธแล้วไม่รับขอโทษค่ะ ขอโทษ เขาลืม เบียร์ลืมขอโทษค่ะ เปียยาวเกินเปียยาวเกินเหรอยังไงวะไม่มีเสื้อเซ็กซี่กว่านี้เหรอเจ๊อืม ไม่ มันมาแบบไอ้นี่ไง โอ้แต่งแบบธรรมดามันก็ได้เธอ เจเล่าตอนข้ามไปเขมรให้ฟังว่าเจ็บขาไหม เจ็บขามากเธอเบียร์จะบอกให้ว่าในชีวิตของเบียร์เธอรู้ไหมในชีวิตของเบียร์ถ้าใครรู้จักเบียร์จริงๆจะรู้ว่าเบียร์เป็นคนที่กลัว ขี้โคลนมากเบียร์จะเป็นคนที่กลัวและขยะแขยงขี้โคลนมากอะไรก็ได้คลองน้ำอะไรน้ำคลองอะไรอะที่มันมีขี้โคลนอยู่ข้างล่างเบียร์จะกลัวมากตอนที่แอบข้ามไปฝั่งเขมรตอนช่วงนั้นนะนะ ประสบการณ์ที่สุดในชีวิต ที่เราผ่านมาตอนเราเดินไปอะ ผ่านทุ่งนาผ่านอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นป่าเป็นหญ้ามืดๆอะ หนูรู้ว่าแม่เป็นคนยังไงพวกไม่รู้พูดไปเรื่อยรู้จักให้จริงค่อยมาโลกสวย เออหงุดหงิดพวกตัดสินคนไปนำทางช่างหีแม่มัน เชื่อไหมเบียร์เดินผ่านคุณรู้ไหมว่าเบียร์เดินข้ามจากฝั่งไทยไปฝั่งเขมรน่ะ ยี่สิบกิโลคุณยี่สิบกิโลมันไม่ใช่มันไม่ใช่ใกล้ๆนะแล้วเดินในตอนกลางคืนแอบเดินลักลอบอะไรที่มันลักลอบเบียร์ถึงเข้าใจเบียร์ถึงเข้าใจหัวอกของคนที่ข้ามมาจากฝั่งเขมรข้ามมาจากฝั่งพม่าข้ามมาจากฝั่งลาวที่มาทำงานฝั่งไทย เข้าใจเลยว่า หัวอกของเขาเป็นอย่างนั้นเป็นยังไงหัวอกของเขาในตอนนั้นเป็นยังไง คือหนึ่งใจอยากข้ามไปให้ได้ ป่าหญ้าหนามหนองน้ำขี้โคลน ขี้ควายโอ๊ย เดินในยี่สิบกิโลเดินหกชั่วโมงประมาณหกชั่วโมงเดินแต่ตีสามยันตีตีสามทุ่มยันตีสี่อ่ะ เดินแบบ แล้วก็พูดในพูดกับตัวเองว่า นี่กูทำอะไรอยู่ กูมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง กูมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกูมาอยู่จุดจุดนี้ได้ยังไงกูเดินมาถึงตรงนี้ได้ยังไง แล้วมันมันเป็นอะไรที่ เดินจนข้อข้างหลังอะข้อข้างหลังขอโทษทีนะเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันเป็นเหมือน เหมือนเส้นเอ็นมันจะขาดน่ะ เหมือนเส้นเอ็นมันจะขาดมันแบบ ไปเดินไม่ได้มันปวดปวดที่สุดในชีวิตเบไม่เคยปวดขาเลยแบบนี้เดินปุ๊บเหมือนเส้นเอ็นมันจะฉีกตรงเอ็นร้อยไหวมันจะฉีกอะ ร้องไห้ไปไอ้เหี้ยกูเป็นตัวถ่วงเขาที่ผ่านคนอื่นเขาเดินถึงไหนแล้วกูยังเดินตามหลังเลย เจ็บมากแล้วตัวกูก็เล็กนิดเดียวแล้วกระเป๋าก็ใบใหญ่ ทำไมไม่ขับรถเดินมาเบียร์ก็ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าเส้นทางธรรมชาติไงอีดอกเส้นทางธรรมชาติเหี้ย ยี่สิบกิโลเดินไงไหวคุณขาเบียร์จะต้องบอกก่อนว่า ไม่ไหวก็ต้องไหวว่ะเพราะหนึ่งเราเดินมาแล้วคนอื่นเขาเดินเราก็ต้องเดินแล้วจะให้เบียร์กลับยังไงอะ จะให้เบียร์กลับยังไงตัวเอง กลับก็กลับไม่ถูกไอ้เหี้ยกลับก็กลับไม่ถูกกลับยังไงวะดอกเขาเดินไปแล้วเอาสู้เว้ยใจสู้ ส้มตำที่เขมรมันไทยไหมเดี๋ยวใครเล่าให้ฟังจะอ้วก พอเดินข้ามไปเอาจริงก็ไปเจออะไรไปเจอเหตุการณ์อะไรในชีวิตมากมายที่มันน่ากลัวมาก เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก แต่พอเราข้ามไปฝั่งเขมร ปุ๊บ ปุ๊บใช้คำว่าปุ๊บนะ รู้สึกถึงมิตรภาพ รู้สึกถึงน้ำใจ รู้สึกถึง อุ๊ย อะไรอ่ะ ความเราเป็นคนต่างแดนใช่ไหมเราเป็นคนพัดเราเป็นคน ลักลอบเข้าไป เจอกับเพื่อนเจอกับเพื่อนบ้านแบบ ประเทศเพื่อนบ้านอ่ะเขาดีมากเขาดีมากเลยนะเอาจริงคนดีหรือไม่ดีมันมีทุกที่นะมันมีทุกที่เลย ได้รวยคุยในเขมรแล้ว <laughs> ความเงียนของเบมีทุกประเทศ คนไม่ว่าจะเป็นสัญชาติไหนเอาจริงคนมีน้ำใจคนช่วยเหลือกันมีที่นะ เลิกอะไรทำมาคุยได้ค่ะเออโอเคลูก คือ ที่นั่นมันก็ดีอย่างดีส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ปอยเปตคนไทยทั้งนั้นเลยนะจริงๆ คนไทยทั้งนั้นเลยมันคือเรื่องจริงโลกเราห้ามตอแหลเพราะเบียร์ตอแหลไม่เป็น <laughs> ที่นั่นคนไทยทั้งนั้นนะฉันก็พูดเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนไทยทั้งนั้นนะจ๊ะ กล้าพูดเลยอันนั้นเหมือนเหมือนปอยเปตเหมือนเมืองไทยนะแต่บอกคนไทยทั้งนั้นเลยมีคนไทยพม่าเวียดนามแค่อินโดจีนทั้งหมดทำงานอยู่ที่นั่น จริงทำงานที่นั่นถ้ารู้ เอ่อถ้ารู้จักเก็บจริงๆนะ <coughs> รวยเขมรใหญ่จุดไหมที่สุดในชีวิตเป็นอะไรที่เบียร์ like มาก I like I love มากกัมพูเดียเนี่ยกัมพูเดียน่ะ I love big cock กัมพูเดียมาก <laughs> เลิศอ่ะฉันไม่อยากจากตรงนั้นมาเลยดอกจริงมีโอกาสอยากไปอีกพูดเลยมีโอกาสอยากไปอีกปอยเปตฉันอยากไปอีกฉันสัญฉันสัญญากับตัวเองว่ามีเป็นมี มีโอกาสฉันจะไปอีก มันลำบากแค่ตอนที่เราเดินข้ามไปแต่ถ้าเกิดเราไปแบบถูกกฎหมายมันเลิศ มันเลิศมาก มันเลิศมากเรากลับทางเรากลับทางเรากลับเรากลับกลางทางได้ไหมเจ๊ถ้าเราจะกลับวันนั้นเราก็กลับได้แต่เราจะกลับยังไงอะคะในเมื่อเรามากับเขาเรามากับเขาเราก็ต้องไปกับเขาอะแล้วถ้าเบียร์กลับแล้วมันเดินอีดอกซอกแซกวอกแวกเบียร์ก็ไม่รู้ว่ากลับยังไงเหมือนกัน <laughs> ฟิลสบาน แม่ใครมงมิสไม่รู้เหมือนกันนะลูกพี่เบียร์ก็ไม่รู้อีดอกถามเหมือนกูเป็นกูรูนางงามต้องถามพี่เพชรปะปะล้านั่นนะคะ พี่เบียร์ไม่รู้เลยค่ะ เรื่องตัวเองพี่เบียร์ไม่รู้เลยรู้ จะบอกกัมพูชาเลิศแต่ว่าสถานที่ของเขาไม่เหมือนบ้านเรามันจะมีถนนอยู่เส้นหนึ่งอะไม่รู้ใครเคยไปหรือเปล่านะอีสัตว์ซ่อมถนนทั้งปีทั้งชาติซ่อมไม่เคยเสร็จซ่อมแม่มอยู่นั่นแหละ ยาวเป็นไม่รู้กี่ร้อยกิโลอีสัตว์ซ่อมอยู่นั่นแหละทำถนนตลอดยาวไม่รู้ใครเคยไปหรือเปล่าใครเคยณณตอนเนี้ย ทำถนนตลอดเวยาวมากทำแม่ไม่จบจบตัดสิ้นไม่เสร็จสักที ฟังก็ดูน่ากลัวจริงๆน่ากลัวแค่สมมติในในกรณีที่เราแอบลักลอบข้ามเข้าไปมันน่ากลัวแน่นอนตัวเองน่ากลัวแน่นอนค่ะ น่ากลัวแน่นอนแต่ถ้าเราข้ามไปแบบถูกกฎหมายเบลว่ามันโอเคนะ จริงๆเราไม่มีคำว่าถูกหลอกหรอก เต็มใจไปสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไปแล้วไม่ได้ผลแบบที่ตัวเองต้องการมากกว่าอืมหรือไม่ได้ไปผลไม่ได้ให้เป็นผลที่ต้องการสำหรับฝั่งตรงข้ามมากกว่าแต่ถามจริงแล้วชีวิตเราคนเนี่ยชีวิตมนุษย์คนหนึ่งอะใครหลอกไปไม่ได้หรอกเบียร์ก็รู้ตั้งแต่แรกว่าไปทำอะไร บ้านเราก็ทำอีดอกไม่จบไม่สิ้นเหมือนกันเออ เบียร์บอกเบียร์พูดเรื่องจริงไงเบียร์พูดเรื่องจริงถามว่าต้องเราโลกเราโลกเราอ่ะมันยอมรับความจริงได้ไหม จริงๆแล้วมันมีแต่ถามว่าทำไมฝั่งถึงรีวิวผัดผักบุ้งส้มตำที่นั่นด่วน เออ ส้มตำที่นั่นเหรอติดหวานเป็นส้มตำปลาร้าแล้วติดหวานมากหวานไปไหนเอี้ยหวานแบบ เบาหวานขึ้นตามากแล้วยำมะม่วงนะชอบพระคุณโอ้ยอีดอกหัวควย ยำมะม่วงของเขาก็ไม่เคยพบเคยเห็น มะม่วงสับเหมือนชิ้นไฟแช็กอะ กูเคี้ยวไงก่อน <laughs> ยำมะม่วงอะยำมะม่วงที่นั่นอะมันจะมะม่วงจะเส้นใหญ่ แล้วก็ติดหวาน เน็ตบูมแมลงเหรอ ไม่เอาพี่เพชรเข้าไลฟ์เข้าไม่ได้ค่ะเพราะพี่เบียร์บล็อกไปตั้งนานแล้วค่ะเลยเข้าไม่ได้ค่ะ บล็อกไปนานมากแล้วค่ะ ที่นั่นอะไรอร่อยเหรอ กูแดกอะไรอร่อยของวะ เออ แล้วก็ไปเจอแม่ค้าส้มตำแม่ค้ายำที่นั่นเขารู้จักเบียร์ด้วยเขาจำเบียร์ได้เขาจำเบียร์ได้เขาเป็น เอฟ ซี ของเบียร์ดู แม่ค้ายำแม่ค้ายำอยู่เขมรน่ะเขายังเป็น เอฟ ซี เบียร์เขายังจำเบียร์ได้อะ ขนาดกูแอบข้ามไปข้ามฝั่งนู้นเขายังจำกูได้หรือว่ากู จะเป็นเจ๊เบียร์คนละยำ ทำไมเจ๊ผอมแห้งเหมือนอดกินห้ามื้อเปล่าค่ะเพราะเบียร์เตรียมตัวเข้าเอ่อ Miss Universe น้ำเขียวมีให้กินไหมมีค่ะมีค่ะมีน้ำเขียวมีแฟนต้ามีอะไรแต่ของเขาผลิตภัณฑ์ของเขาแพ็กเกจของเขาจะไม่เหมือนบ้านเรานะแต่จริงๆมันก็คล้ายๆกันแหละ คล้ายๆกันแหละ อยู่นั้นได้กิน ได้กินควยอย่างเงี้ยเหรอได้ค่ะ <laughs> ความเงียนไปมีทุกที่ค่ะไม่ต้องกลัวค่ะที่นู่นน่ะ <laughs> ความเฮี้ยนไปมีทุกทวีปค่ะไม่ต้องกลัวต่อเบียร์ข้ามไปภูมิภาคไหน ความเฮี้ยนเหมือนเดิม เขาให้เราไปข้างนอกหรือเที่ยวได้ไหมณตอนนั้นมันเป็นโควิดณตอนนั้นมันณตอนนั้นมันมีโรคโควิดเยอะนะคะตอนนั้นมันเป็นระบาดของโควิด เอ่อเขาก็เลย มีเคอร์ฟิวแล้วก็เป็นเวลาที่ห้ามออกห้ามเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ควรอยู่แต่ในห้องอะไรเงี้ยอยู่แต่ในห้องทำงานอยู่แต่ในห้องทำงานมั่งบากควยมั่งอะไรเงี้ยค่ะอยู่แต่ในห้อง ไม่ได้ออกไปไหนเลยก็เพราะว่ามันมีเคอร์ฟิวมันปิดผับมันปิดอะไรอย่างเงี้ยเบก็ไม่ทันได้ไม่ทันได้รู้ว่ามันมีสถานที่เที่ยวแบบไหนบ้างอืม คนเขมรชอบท่าไหนสิ อ๋ออันนี้ไม่ใช่รายการชูรักชูโรส สอบถามเลยค่ะทำไมเวลาเจ๊ถักเปียปล่อยผมแล้วผมตรงอ๋อเพราะพี่เบียร์ยืดผมมาค่ะ เจ๊ลักลอบเข้าเขมรทางไหนทางนั้นพี่เบียร์จำไม่ได้เหมือนกันพี่เบียร์ก็ไม่รู้มันที่ไหนอ่ะมันเป็นป่ามืดๆมีคอกวัวด้วย มันมีคอกวัวด้วยโด พี่เบียร์บอกไว้ถูกมันมันมีคอกวัวด้วยอ่ะครั้งแรกพอลงจากรถปุ๊บมีสัตว์คอกวัว เหี้ยอะไรเนี่ย สนุกดีนะชีวิตเอาจริงมันก็ มันก็รู้สึกว่าอีสัตว์รสชาติชีวิตดีอะพอ พอกูลงจากรถปุ๊บ คอกวัวอ๋อ อ๋อวัวเหี้ยอะไรเนี่ยพากูมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย อีสัตว์วัวร้องอ๋อ อ๋อวัวเดินลากกระเป๋ามือสะพายกระเป๋ามั่วไปหมด มีแต่วัวนั้นวัวมั่งแพะมั่ง ชีวิตกระเทยอีโด ต้องแอบล้มวัว ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ มีค่าใช้จ่ายไหมเวลาเจ๊ไป ค่าใช้จ่ายไหมอันนี้เบียร์ไม่ทราบเหมือนกันเหมือนเหมือนเขาอันนี้อะไรให้หมดแล้วเบียร์ไม่รู้ตัวเบียร์ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เจ๊วัวกับอามีแยกออกไป <laughs> อย่าแอบไปแดกตับวัวเขา อันนั้นเยี่ยจริงมีแผน comeback ขายยำอีกไหมอันนี้พี่เบียร์ยังตอบไม่ถูกค่ะอันนี้พี่เบียร์ยังตอบไม่ถูก เอาจริงพี่เบียร์ก็เบื่อนะเบื่อในการ เบื่อเศรษฐกิจตอนนี้เบื่อหน้าเบื่อนายกหน้าหี เบื่อนายกหน้าหีแล้วก็เบื่อเศรษฐกิจตอนนี้มากที่ทำแดกเหี้ยอะไรก็ไม่ได้ ค้าขายอะไรก็ ขึ้นไม่สุดเบสก็เลยไม่อยากลงทุนเพราะหนึ่งทุนเราก็ไม่ได้มากมายเวลาเราลงทุนไปแล้วอีดอกไข่ของแดกอะการการขายของกินถ้าเราทุนไม่เยอะทุนเราไม่หมุนอะ ถ้าจอดปุ๊บหีแหกเลยนะอืม อืมถ้าจอดปุ๊บหีแหกเลยถามว่าถ้าขายได้ถ้าเกิดว่า ทุนมีโอเคมัน โอเคอะนายจ้างเขาตีไหมไม่ค่ะไม่เลยนายจ้างที่นั่นดีมากจริงๆเบสพูดเลยว่าบอสที่นั่นดีมาก บอสที่นั่นดีมากแล้วฉันก็เย็ดกับลูกน้องบอสด้วย ตำรวจไทยโบราณเขาว่าไงตำรวจของไทยโบราณเขาว่าไงเจ๊ อะไรวะ จะประกบไหนประกบอยู่ร้านยำค่ะประกบขายยำอยู่ที่ร้านจ้า ประกบขายยำอยู่ที่ร้านจ้า เจ๊ก็เก่งและประสบการณ์เยอะเชื่อไหมตัวเอง เหตุการณ์ครั้งนั้นมันทำให้เบียร์ไม่กลัวอะไรเลยเพราะเบียร์ได้ผ่านในสิ่งที่เบียร์กลัวในชีวิตมาหมดแล้ว อ่าตัวเองมันมีค่ายทหารของเขมรเขาเรียกว่าค่ายทหารหรือค่ายอะไรไม่รู้อะเราต้องเดินอ้อมค่ายทหารเขมรอะ อีสัตว์ต้องเดินหลบลูกปืนเดินหลบลูกกระสุนเดินหลบระเบิดเนี่ยคิดว่าน่ากลัวไหมสิ่งไหนที่กระเทยกลัวที่สุดเบียร์ผ่านมาแล้วเบียร์ถึงรู้สึกว่า ไม่มีเหี้ยอะไรน่ากลัวในชีวิต ไม่มีอะไรเลยถ้าจิตเราไม่ปรุงแต่งไปเองอะถ้าจิตเราไม่ปรุงแต่งไปเองจิตเราไม่ คิดไม่ปรุงไม่ ไม่ ไม่เมคขึ้นมาเองถ้าจิตเราไม่เมคความกลัวขึ้นมาไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น ทำแล้วต้องกล้าทำแล้วต้องกล้ารับในสิ่งที่ทำถ้าทำอย่ากลัวถ้ากลัวอย่าทำอืม อยู่ประเทศไหนคะตอนนี้เหรอตอนนี้เหรอคะตอนนี้พี่อยู่ที่ไทยค่ะ เพื่อนชื่อเนยหวานอยากทานยำเจ๊เหรอคะพี่เบียร์ไม่ใช่กระเทยค่ะลุงแกผมยาว โอเคเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ดูตาแข็งๆนะลูกอ๋อหนูเติมมาค่ะคุณแม่เมื่อสักพักเองค่ะ แม่เติมกระดูกไหม คุณตังกันมาเดี๋ยวหนูไปรับเดี๋ยวหนูเปิดห้องให้ อย่าใช้พีวีมานะแม่ต้องซีเรียสลูก เข้าไปในข้างในคุกมีผัวด้วย ทำไมเขาถึงไม่ยอมให้กลับเจ๊บางคนอันนี้ไม่ทราบอาจจะเป็นการติดหนี้ติดสินเขาหรือเปล่าอันนี้เป็นไม่ทราบนะแต่ของเบียร์กลับได้ปกติค่ะทางบอสที่นั่นคือ support ที่อยู่ที่อาศัยเงินอะไรให้อยู่ให้กลับอย่างดีเลยแล้วช่วงนั้นก็ต้องไปกักตัวที่โรงโรงพยาบาลที่สระแก้ว เขาก็ออกค่าใช้จ่ายให้หมดเลยนะดีมาก มีคลิปเจ๊เบียร์ลอยคอข้ามแม่น้ำฝั่งตัวนั้นนางยี ไม่มี แม่หลับสบายดีไหมสบายดีค่ะ เวลาเจออย่าไปตบเขาแค่จามาเชยของรถก็ล้มแล้วใครอ่ะใครวะไม่รู้อ่ะ แม่รับงานอวยพรวันเกิดไหมคะคิดว่าสามร้อยบาท มันต้องเป็นงานขนาดนั้นเลยเหรอคะอวยพรวันเกิดอย่างเดียวไม่ได้โดยไม่รับตังค์ไม่ได้หรอแบบกูอารมณ์ดีกูอวยพรให้เห็นเบียร์เป็นคนหิวเงินขนาดนั้นนะคะเบียร์ก็ไม่ได้เป็นคนรวยหรอกนะเบียร์ก็ไม่ได้มีงานทำอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งหรอกนะคะแต่ว่าเบียร์ก็ไม่ได้หิวเงินอะไรขนาดนั้นให้เบียร์อวยพรเบียร์อวยพรได้ค่ะแต่ว่าเบียร์ไม่ได้รับงานอวยพร คำว่ารับงานอวยพรคือหนึ่งมึงจะต้องอวยให้เดี๋ยวนั้นเลยมึงจะต้องทำเดี๋ยวนั้นมึงจะต้องทำให้เป๊ะแต่เปล่าค่ะคือแล้วแต่อารมณ์ของเบียร์ถ้าเบียร์จะอวยพรเบียร์ก็อวยพรเบียร์ไม่ได้หิวเงินขนาดนั้น เบียร์ไม่ได้รับงานอวยพรแต่เดี๋ยวถ้าเบียร์อวยพรเองเบียร์เบียร์อวยเบียร์อวยเอง หายไปไหนมาคะนกคิดถึงนกไหนเล่า ไปแล้วไปจอดไปข้างนอกแล้วไปทำธุระข้างนอกละ ระหว่างหนูเพชรกับอีทิพย์เบียร์ลูกเบียร์ทีมใครลูก เบียร์ขออยู่ทีมทิพย์เบียร์ขออยู่ทีมทิพย์ค่ะ ฟิวตอบดาราบายเจตำนานผักกรอบเหมือนกี่คน <laughs> นกเคยไล่กับพี่ตาแต่จริงแล้วดูอยู่ข้างพี่ตา นกนกตอแหลมาก นกอยู่ข้างพี่ตาเนี่ย นกตอแหลมากจริงๆแล้ว แม่ค่ะแม่เราทำข้าวอร่อยทำไมเจ๊ไม่ขายข้าวแล้วอืมกลัวแม่ตาย พี่เบียร์ตาเป็นอะไรคะ ตาเป็นผัวยายมั้งลูก ไปแล้วเลยไปแล้วไปดูตัวเองไปแล้ว เก็บเมาส์ละ คุณแม่คิดยังไงยังเป็นดาวนกเมาไม่รู้อะไรเป็นยังยังยังเป็นดาวนกเมา ชึบโพนี่ไปแล้วไม่ไหวร้อน ไม่ใช่ได้ไหม ขออีกแม่เอามันสั่น จริงไหมลูกที่มีข่าวว่าเบียร์ลดความตายไม่พี่แม่หนูจะไปปล่อยข่าวว่าหนูลดความทำไมล่ะ หนูก็ยังอยู่เนี่ยหนูไม่ได้ตายแต่คนในเนี้ยแต่คนน่ะมันแต่งเรื่องขึ้นมาเอง หนูเลยเออใครแต่งเรื่องอะไรก็ช่างแม่มันเถอะหนูไม่ซีเรียสหรอก เจ๊ใส่เสื้อ crop top เหมือนผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ไอ้สัส ไปแล้วยังไม่ไปผมจริงหรือวิกครับผมจริงค่ะเบียร์จะไปแล้วทุกคนไม่ให้เบียร์ไปได้ที่เถอะ สวัสดีครับคุณไปแล้วครับ